You know we always hit the bullseye.
Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ 84 ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV รถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเลย เพราะว่าวันนี้หยกจะมารีวิวคันนี้เลย Mitsubishi นะคะ Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 นะคะคันนี้ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถมือเดียวด้วยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ สีตัวเรือนนะคะ คุณลูกค้ามาเป็นสีเทาหรูหราสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สีด้านหน้าสีเต็มนะคะ คุณลูกค้าสีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่โคมไฟนะคะ มาเป็น LED โปรเจคเตอร์ทรงกลมแบบนี้เลย ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ สว่างไสวแน่นอน แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยเป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ มาเป็นโครเมียมทั้งชิ้นแบบสวยงามแบบนี้ไม่มีตำหนิเลยลูกค้าบอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะ คันนี้คือครบจบในคันเดียวเลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่า ล้อคันนี้นะคะล้อแม็กเดิมๆจาก Mitsubishi เลยคุณลูกค้าแม็กสีเทานะคะ สภาพแม็กนะคะ ด้านนี้นะคะ ไม่มีรอยขูดเลยลูกค้าสวยงามมากแต่จะมีรอยเปื้อนบ้าง แต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เหมือนใหม่เลยนะคะ ยางคันนี้จะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ปียางจะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าดอกยางยางโอเคนะคะ ยังใช้ได้อีกปีหนึ่งนะคะ โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านบนนี่มีแหลกหลังคาเท่ๆของเดิมของแท้มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของกันสาดนะคะ ก็ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยสวยงามตรงรุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มดำนะคะคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยเป็นรถพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะนี่บันไดนะคะ ด้านข้างก็สภาพสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราไปดู โครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ คุณลูกค้าว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วดูเม็ดอาร์คเขาเลยคุณลูกค้าสวยงามมากไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกัน โอเค แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ขันมันน้อยมากๆรอยขันแบบไอ้รอยแต้มจุดจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วย สีเงินแบบนี้สภาพสวยงามนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าตามการใช้งานถ้าใครไม่ซีเรียสโอเคเลยนะคะคันนี้โอเค มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ คุณลูกค้านี่เม็ดอาร์คสวยงามเม็ดกลมแบบนี้เลย คุณลูกค้าไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอย แต่รับประกันเลยคุณลูกค้าว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ มาเป็นสีเดียวกันนะคะ สภาพก็อาจจะมีรอยขีดข่วนรอยเปื้อนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นลูกค้านอกนั้นสภาพสวยงามการขับขี่อะไรระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ โอเค มาดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านี่ด้านหลังมาเป็นเท่ๆสมบุกสมบันแบบนี้เลยคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ 1 อันนะคะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนให้อีก 1 อันระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ มาเป็นรูปทรงนี่ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยคันหลังเห็นชัดแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็ระบบไฟก็คือยังติดอยู่ทุกดวงอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ด้านหลังจะมีกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน โอเค เปิดหลังเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้านี่ดูด้านในนะคะสะอาดสะอ้านกว้างขวางแล้วก็ดูเลยโครงสร้างของเขานะคะคันนี้ด้านหลังหน้าเดิมหลังเดิมแบบสวยมากคุณลูกค้าด้านหลังคือแทบไม่มีรอยขัดน็อตเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คยังเม็ดกลมสวยงามสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเบาะอันนี้ถ้าไม่ใช้สามารถพับไปได้อย่างอันนี้เลยคุณลูกค้าแล้วก็มีแผ่นอะไร แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ของคันนี้นะจะมีเป็นชุดเครื่องมือให้นะคะ แม่แรงยางอะไหล่ถือว่าครบเซตเลยคุณลูกค้า ไว้ใช้ฉุกเฉินกันเลยนะคะ โอเค มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่า มาเลยเปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยนะคะ นี่ว่าไม่มีย้อมแมวอยู่แล้ว สวยงามเม็ดอาร์คเม็ดกลมนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นตะเข็บก็คือไม่มีบิดเบี้ยวเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สีเดียวกันสภาพด้านนี้นะคะ สมบูรณ์แบบมากไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค ไปดูด้านสุดท้ายของเรากันบ้างดีกว่านะคะ นี่เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยคุณลูกค้า ว่าเม็ดอาร์เขาสวยงามนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังทั้งสี่ด้านแบบนี้ สมกับเป็นรถมือเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบอีกเช่นเดียวกันปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนหายไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชั่นด้านในของเขากันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อย คันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ คุณลูกค้ากดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บระบบไม่มีรวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจด้านบน ภายในสะอาดสะอ้านมากคุณลูกค้าสวยงามนะเลยนะคะ แล้วก็กว้างขวางด้วย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ สภาพนะคะคุณลูกค้าพวงมาลัยตกคือแบบไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็หมุนพวงมาลัยได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีติดขัดแล้วก็พวงมาลัยคันนี้ยังมี Paddle Shift ด้วยคุณลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นครบจบในคันเดียวจริง ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ มาเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้เลย ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีไฟขึ้นโชว์เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนะคะ ระบบของเขานี่เป็นออโต้นะคะ คุณลูกค้านี่ดูเลย ไม่มีรวนเลยนะคะ คุณลูกค้าเปิดกระจกปิดกระจกได้แบบ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลมาเป็นคอนโซลสะอาดสีดำแบบนี้เลย คุณลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์2ช่องแบบนี้ที่เย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่ม แล้วก็ในส่วนของ media ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง MP3 ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ มี navigator ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบเสียงเขานะคะ ด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ นี่ คุณลูกค้าเพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงได้เป็นปกติระบบไม่มีช้านะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าแอร์ตัวนี้เป็นระบบ dual ด้วย แยกอุณหภูมิกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเลยคุณลูกค้า แล้วก็ดูเลยปุ่มทุกปุ่มนะคะ นี่กดได้ไม่มีปุ่มไหนหายไปเลยนะคะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าก็จะเจอในส่วนของเกียร์เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะขับง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะคะ เป็นนี่เป็นปุ่มแบบนี้แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเสียแรงยกเลยทันสมัยมากๆ แล้วก็ในส่วนของที่ใส่แก้วน้ำนะคะ มาให้ด้วยกันถึง 2 แก้วเลยคุณลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้ เก็บของด้านในนะคะ ได้อีกอ่ะนี่ก็เปิดมาได้แบบนี้เลย นี่กว้างขวางมากๆ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวอยู่แนะนำคันนี้สุดๆเลยคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้มาเป็นเบาะหนังสีดำสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ฟองน้ำไม่มียุบตัวคุณลูกค้า แล้วก็ด้านข้างนะคะ อาจจะมีรอยยับบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่ยังนั่งได้สบายๆเลยคุณลูกค้า เบาะนะคะไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็การปรับของเขานะคะ เป็นการปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรับเบาะนะคะ คุณลูกค้าเป็นปรับเบาะไฟฟ้า 2 คู่หน้าเลยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันดีกว่า นี่ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ คุณลูกค้าเป็นปกติแล้วก็เร็วด้วยระบบไม่มีช้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ คุณลูกค้ามีที่บังแดดแล้วก็มีกระจกให้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ มีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วย1อันไม่ต้องไปซื้อออปชั่นเพิ่มเลยคุณลูกค้าบอกแล้วว่าครบจบในคันเดียว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเคคุณลูกค้าอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากคุณลูกค้าเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นั่งได้ถึง7ที่นั่งเลย แล้วก็ด้านหลังนี่นั่งได้อีก2คนเบาะพับได้ทุกเบาะเลยคุณลูกค้าแล้วก็เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะเบาะไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ อาจจะมีรอยยับตามขอบบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้คุณลูกค้าปูพรม 5D มาให้สวยๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นรถพร้อมใช้งานเลยคุณลูกค้าบอกแล้วนะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV รถครอบครัวห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยเติมน้ำมันดีเซลนะคะคุณลูกค้าประหยัดน้ำมันสุดๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยจะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mitsubishi เลยนะคะกรอบเครื่องสวยงามเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมแล้วก็ฝากระโปรงนะคะของเดิมของแท้แน่นอนเม็ดอาร์ตนะคะสติ๊กเกอร์อะไรยังครบถ้วนสวยงามสมบูรณ์แบบเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆอาจจะมีรอยขัดมาบ้างนะคะคุณลูกค้าเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องกังวลเลยคุณลูกค้าเรามีบริษัท Full Station นะคะมาตรวจสอบให้กว่า344จุดว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะในส่วนของขนาดเครื่องนะคะจะอยู่ที่4สูบนะคะแล้วก็เครื่อง 2,500 ซีซีแล้วก็181แรงม้านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ 1.4 GT Premium ขับ 2 นะคะคันนี้รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2017 นะคะคุณลูกค้าเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะคะแล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 748,000 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นรถมือเดียวแล้วก็เป็นรถครอบครัว SUV ที่ครบจบในคันเดียวออปชั่นด้านในคือแน่นเวอร์เลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 0848488844 นะคะหรือ LINE นะคะ @84 CarCenter นะคะแล้วก็ Facebook นะคะ 84 CarCenter นะคะแล้วก็ YouTube นะคะ 84 CarCenter Channel นะคะสามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หยกด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
You know we always hit the bullseye.
Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.